สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะเรามีโรงงานกระเจี๊ยบกันอยู่ในหมู่บ้านของเราแล้วนะคะ ประโยชน์ของกระเจี๊ยบมีมากมายเลย เดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ มีทั้งกระเจี๊ยบแห้งกระเจี๊ยบสดนะคะ สามารถติดต่อตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ มีมากมายนะคะ ปลูกกันเป็นร้อยๆไร่เลยอะค่ะ สนใจทักได้เลยนะคะ โอ้เอาไปทำเป็นน้ำกระเจี๊ยบหรือโอ้มากมายค่ะ เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะคะ ตากไว้เยอะเลยนะคะเนี่ย สั่งได้เลยนะคะ กิโลครึ่งกิโลก็ได้ค่ะนะคะ ตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้นี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะหรือจะแอดไลน์ที่เบอร์นี้เพื่อคุยกันก่อนก็ได้นะคะ ตามเบอร์นี้เลยค่ะ หรือถ้าสนใจเมล็ดพันธุ์ของกระเจี๊ยบนะคะ ก็มีพร้อมค่ะ ตากแห้งเรียบร้อยสามารถที่จะเอาไปปลูกต่อได้เลยค่ะ